สวัสดีครับ ช่วงนี้หลายคนก็เดือดร้อนจากโควิดนะฮะ ดังนั้นผมก็เลยมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้นะฮะ ถ้าคุณคิดว่าคุณเดือดร้อนเพราะโควิด แล้วนะครับ มาดูผมนะครับ ผมนี่ เป็นหนี้ประมาณสักพันกว่าล้านนะครับ หนี้ของนักลงทุนจีนนะครับ ที่เรามา พัฒนาโครงการก่อสร้างโรงไฟฟ้าที่ลาวนะครับ นะ ดังนั้นเนี่ย คนไหนที่คิดว่าตัวเองเดือดร้อนนะครับ มันก็เดือดร้อนกันหมดนะครับ ช่วงนี้โควิด มันก็ทุกคนก็เดือดร้อนกันหมดนะฮะ มากน้อยก็ตาม แต่ งานของแต่ละคนนะครับ นะ ดังนั้นก็ของเราเอง นะครับ เราก็เดือดร้อนนะครับ ก็มีหนี้อยู่ประมาณพันกว่าล้านนะครับ ลงทุนไปแล้ว300กว่าล้านนะครับ ก็ต้องไป หาหนี้มาลงทุนเพิ่มอีกให้มันครบพันล้านนะครับ มันจะได้คืนทุนได้นะครับ หลังจากที่เราลงทุนครบถ้วนไปแล้วนะครับ มันถึงจะมีกำไรผลตอบแทนกลับมานะฮะ ดังนั้นระหว่างนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นหนี้นะครับ เป็นหนี้อยู่ประมาณ300กว่าล้านแล้วนะครับ ที่เราลงทุนไปนะครับ ก็ ต้องลงทุนเพิ่มอีกประมาณ700กว่าล้านนะฮะ ดังนั้นถ้าคุณคิดว่าคุณมีหนี้แล้วเครียดแล้วนะครับ ดูเคสของเราเป็นตัวอย่างก็ได้นะครับ เราก็มีหนี้เหมือนกันนะครับ นะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่มีหนี้นะครับ ของเราก็หนี้แค่ประมาณ300-400ล้านนะครับ ก็ยังไม่พอนะครับ ต้องไปกู้หนี้มาอีก ให้มันครบพันล้านนะครับ โครงการมันถึงจะ คอมพลีท สำเร็จนะครับ เพื่อขายไฟ COD นะครับ นะ ก็โอเค เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ถ้าท้อแท้ก็ สู้ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ